ถ้าพูดถึงเรื่องของบรรยากาศสภาพแวดล้อมนะครับที่เห็นอยู่ก็ขณะนี้ผมก็กำลังนั่งอยู่ในสวนของภาควิชานะครับก็ตอนนี้ก็จะเป็นสวนชั้นหนึ่งนะครับที่ชั้นหนึ่งเองก็จะมีลานเครือข่ายไร้สายนะครับก็จะให้นิสิตนะครับแล้วก็ บุคคลทั่วไปเนี่ยเข้ามานั่งใช้ได้นะครับโดยที่สามารถเล่น wireless LAN ได้ตลอดเวลานะครับหลังจากนั้นก็จะนอกจากนั้นยังมีร้านกาแฟนะครับมีร้านกาแฟให้กินพักผ่อนหย่อนใจนะครับชั้นสองจะเป็นห้องเรียนนะฮะจะมีสภาพห้องเรียนมีห้องเรียน slope สาม แปดสิบที่นั่งนะครับสามห้องนะครับมันจะมีห้อง computer นะครับซึ่งจะเป็นห้องปฏิบัติการนะครับหก หก หกสิบห้าที่นะครับสามารถที่จะให้เรียนทางด้าน programming นะครับส่วนชั้นสามก็จะเริ่มมี common room นะครับสำหรับให้นิสิตปริญญาโทนะครับก็รุ่นเกือบแปดสิบคนนะฮะเข้ามาใช้ Facility มีห้องพักนะครับในการที่จะสันทนาการประชุมกลุ่มนะครับมีห้องอาหารนอกจากนั้นห้องชั้นสามก็ยังเป็น ห้อง พักของอาจารย์นะครับหลายๆท่านนะครับอยู่ที่ชั้นสามและชั้นสี่ซึ่งรวมไปถึงห้องธุรการนะครับห้องที่จะมาติดต่องานต่างๆก็อยู่ที่ชั้นสี่หมดนะครับชั้นห้าจะเป็นห้องเรียนนะครับจะมีห้องปฏิบัติการทางด้านฮาร์ดแวร์นะครับ ห้องเรียนแล้วก็รวมถึงห้อง Common Room นะครับที่นิสิตปริญญาปริญญาเอกนะครับแล้วก็ปริญญาโททางด้าน เอ็ม ซี พี อี อยู่นะครับมีห้องสำหรับ Common Room สำหรับนิสิตทั่วไป สำหรับห้องสำหรับนิสิตที่เป็น ไอ ยู พี นะครับแต่ นอกจากนั้นเนี่ยชั้นหกนะครับชั้นหกก็จะเป็นเรื่องของตัว ห้องเครือข่ายนะครับซึ่งทางภาคเราก็จะมี ระบบเครือข่ายที่ค่อนข้างทันสมัยมีระบบเซิร์ฟเวอร์ระบบเครื่อง ให้บริการต่างๆเนี่ยนะครับพร้อมพรั่งอย่างเยอะแยะเลยนะครับในเรื่องของตัว Networking และก็ตัว ระบบปฏิบัติการต่างๆนะครับชั้นเจ็ดชั้นแปดชั้นชั้นเจ็ดชั้นแปด สองชั้นนี่จะเป็นเรื่องของตัวห้องปฏิบัติการวิจัยนะครับซึ่งก็จะมีห้องปฏิบัติการวิจัยกระจายกันอยู่นะครับแต่ละห้องก็จะมี ลักษณะของงานวิจัยที่แตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว เกี่ยวกับทางด้านเครือข่ายเครือข่ายไร้สายเรื่องของความ security ความปลอดภัย computer สมรรถนะสูงการประมวลผลทางภาษานะครับการทำการขุดค้นข้อมูลการสืบค้นนะครับเป็นต้นนะครับนี่คือภาพรวมๆบรรยากาศนะฮะ ถ้าพูดถึงการเรียนนะฮะก็คืออย่างที่บอกว่ามันทำยังไงดีก็ต้องเรียนให้สนุกนะฮะถ้าพูดถึงบรรยากาศการเรียนที่นี่แล้วผมคิดว่าเนื่องจากว่าอาจารย์เราเนี่ยมีความหลากหลายนะครับจบมาจากหลายที่เพราะฉะนั้นวิธีคิดแนวความคิดก็จะค่อนข้างหลากหลายด้วยขณะเดียวกันเนี่ยทุกคนก็จะมีปรัชญาคล้ายๆกันคือทำยังไงดีที่ให้การเรียนการสอนเนี่ยสนุกนะครับเพราะฉะนั้นคือในห้องเรียนจะมันเน้นการที่ เรียนแล้วสบายใจนะครับแต่ก็แน่นอนนะครับมันคงต้องมีเครียดเป็นระยะระยะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะความเรียนการสนุกสนานความเป็นกันเองของอาจารย์จะเห็นได้ว่าอาจารย์ยิ่งโดยเฉพาะรุ่นใหม่ๆนะครับก็จะค่อนข้างใกล้ชิดกับนิสิตนะครับงานการถามตอบการ พูดคุยกันนะครับรวมถึงกิจกรรมต่างๆที่มีการทำร่วมกันนะครับเยอะแยะเลยนะครับนอกจากนั้นเองตัวนิสิตเองเนี่ยก็จะมีกิจกรรมพิเศษนะครับเช่นมีค่ายนะครับมีค่ายความร่วมมือของพี่สอนน้องนะครับ ปีสองสอนปีหนึ่งนะครับหรือไม่ว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นค่ายของทางด้านปริญญาโทนะครับที่มีการออกไปสัมมนานอกสถานที่นะครับเพราะฉะนั้นคือจะเห็นได้ว่าเราไม่ได้เน้นการเรียนการสอนอย่างเดียวมีลักษณะของการ เน้นในเรื่องของกิจกรรมของนิสิตมีการเน้นในเรื่องของการบำเพ็ญประโยชน์นะครับมีการออกไปเช่นทำกิจกรรมเช่นปลูกป่าเป็นอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็ขึ้นอยู่กับความต้องการนะครับแล้วก็นิสิตเองก็จะเป็นคนเสนออาจารย์ก็จะช่วยในการลักษณะของตัวที่จะจัดการเรามีค่ายอยู่หลายอันที่น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวค่ายเฉพาะทางอย่างเช่นเรื่องของทางด้าน programming ค่ายทางด้านการเรียนการสอนค่ายทางด้าน เทคโนโลยีนะครับที่เราคงจะเคยได้ยินมาหลายๆอันครับ